สวัสดีครับทุกท่านจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราเอาเกสรตัวผู้ของสละอินโดนะครับ มาผสมกับเกสรตัวเมียนะครับ ผมก่อนหน้านี้ที่เราเคยทำคลิปไว้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้เราผสมกันนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราผสมแล้วนะครับ ผมประมาณ 1 เดือนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูกันว่า ผลของการผสมเกสรจะเป็นอย่างไรครับ มาติดตามกันนะครับ นี่ครับช่อของเกสรตัวเมียนะครับ ที่เราผ่านการผสมกับเกสรตัวผู้ ระยะเวลาผ่านไปประมาณ 1 เดือนนะครับผม ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าจะเริ่มมีการเกาะกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับ ซึ่งก็จะเป็นผลของลูกสละนะครับ นี่ครับเรามาดูอีกด้านหนึ่งนะครับผม ถ้าถ่ายด้านนี้มันจะมีแสงชัดเจนนะครับ เราเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเริ่มมีลูกของสละออกมาแล้วนะครับผม ยังไงก็ฝากทุกท่านกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วผมก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านดูกันอีกครั้งนึงนะครับว่าผลสุดท้ายของการผสมเกสรในครั้งนี้นะครับ เราจะได้ผลมามีลักษณะเป็นอย่างไรคอยติดตามกันครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ